พบกับจุดพักรถที่สวยงามที่สุดในจังหวัดนครราชสีมานะครับผมเพราะที่นี่ประดับประดาไปด้วยสวนดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์และมุมถ่ายรูปที่โคตรคูลฮะ อ่าอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าที่ไหนนะครับติดตามทุกอย่างได้ในเที่ยวธรรมดา อี พี นี้ครับผม ว้าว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  ก็กราบสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลิสตัน Channel นะครับผมและผมต้นลิสตันนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่ผมนานๆจะทำเลยก็คือเที่ยวธรรมดานะครับซึ่งมันเดินทางมาถึง อี พี ที่เท่าไหร่แล้ววะ ซึ่งมันเดินทางมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วครับผมนะก็เมื่อคืนนะครับเปิดเฟซมาครับเจอสถานที่แห่งหนึ่งครับเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการถ่ายรูปมากๆนะครับผมมีสวนดอกไม้นะฮะอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่เหนือฟ้าฟาร์มนะครับผมเขาบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนวเกษตรนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาท่านมาเก็บภาพดอกไม้นะครับซึ่งมีดอกไม้หลากหลายพันเลยจริงๆที่นี่เขาเปิดสองโมงเช้านะฮะ แต่ผมมาเจ็ดโมงเช้านะครับก็คือท่านสามารถมาได้ตลอดนะครับจะมาถ่ายรูปมาในช่วงเช้าเช้าตรู่ได้เลยนะฮะแต่ว่าเขาจะมีส่วนร้านอาหารตรงโน้นในส่วนของร้านอาหารนะครับผมจะมีพวกตามส่งตามสั่งอะไรเงี้ยก็เขาจะเปิดเวลาสองโมงเช้าถ้าเกิดท่านอยากมากินข้าวด้วยก็มาตอนสองโมงแล้วกันนะฮะแต่ถ้าเกิดอยากมาถ่ายรูปเฉยๆตอนเช้าตรู่อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยพระอาทิตย์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็มาตอนนี้นะฮะอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาครับพูดมากแล้ว ผมว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันมีดอกไม้อะไรที่น่าสนใจไหมนะฮะลองเก็บภาพดู คือตรงนี้คุณผู้ชมมันจะเป็นเหมือนแบบว่าจุดพักรถแต่เป็นจุดพักรถ ในส่วนของแบบว่าถ้าเกิดมาจากอีสานเข้ามากรุงเทพเนี่ยซึ่งตรงนี้เขาจะมีอาหารมีสวนดอกไม้ให้คนมาถ่ายรูปด้วยก็สมมุติว่าท่านผู้ชมนะครับแบบว่ากลับบ้านนะกลับบ้านอะไรเงี้ยแล้วขากลับขากลับแบบว่าเอออยากพักรถนะผมแนะนำที่นี่นะครับเหนือฟ้าฟาร์มนะเหนือฟ้าเนี่ยยังมีฟ้านะฮะถ้าเหนือปลาร้ายังมีหนอนถ้าเหนือหนอนก็มีผีเสื้อมีผีเสื้อมีผีเสื้อ เออมาคนเดียวไม่มีใครห้ามให้กูอะไรเลยเนี่ย ท่านผู้ชมครับตรงนี้สวยมากเลยอ่ะเขาจะจัดเป็นกองฟางนะฮะกองฟางคิดถึงสมัยเด็กๆที่ว่าชอบไปเล่นกองฟางนะครับนะเช็คอินนะฮะเขาบอก welcome check in นะฮะแล้วก็เฮ้ยสวยว่ะมันเป็นอะไรที่สวยมากเลยพวกคุณอย่าพลาดวิวนี้นะต้องมาถ่ายรูปให้ได้เนี่ยเป็นกองฟางแล้วก็ประดับด้วยร่มดูเหมือนจะเป็นร่มทางเหนือนะฮะ เออแต่ว่า นี่สีคิ้วอีสาน ร่มเหนือ ทำไมเป็นคนชอบไปขัดอะไรคนอย่างนี้วะเนี่ยกูนี่ก็จะมีสุ่มไก่นะฮะก็นึกถึงบรรยากาศแบบว่าเเลี้ยงไก่นะครับกุ๊ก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  ก็ถ้ามานะฮะอย่าพลาดตรงนี้เลยผมบอกเลยต้องมาถ่ายรูปให้ได้นะครับ ดีมากๆมันดีมากๆมันดี มันมันดีอย่างนี้ ท่านผู้ชมครับผมเหลือบมาเห็นตรง ข้างๆกองฟางครับและก็มีทีวีมาตั้งด้วยตรงนี้ สิ่งที่กูสงสัยและไม่ make sense ก็คือ มึงต่อไฟตรงไหนดูทีวีวะ ไฟปั่นแล้วมึงต่อจากบ้านมาหรือเปล่าเนี่ยมึงมาดูทีวีตรงกองฟางนี่นะ นี่คิดถึงสมัยเด็กอีกแล้วนะฮะสมัยหนวดกุ้งนะฮะ อุ้ยหนวดกุ้งหลุด ชิปหายแล้ว กูไม่เกี่ยว มาตอนเช้าเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะคือตอนเช้าๆมาตรงเนี้ยมันจะแบบว่ามันจะไม่มีใครแย่งคุณถ่ายรูปอะผมว่าถ้าเกิดมาตอนคนเยอะๆนะคนนี่จะเต็มไปหมดแหละเขาจะแบบแย่งกันถ่ายรูปถ่ายรูปเนี่ยมาตอนหกโมงเจ็ดโมงตอนเนี้ยผมว่าตอนเนี้ยกำลังโล่งอะคุณอยากได้ภาพวิวไหนมุมไหนเนี่ยคุณได้เต็มที่นะฮะแต่ว่าก็แล้วแต่คุณสะดวกแต่คุณมาแต่มาก็อย่าพลาดมาถ่ายตรงกองฟางนะครับแล้วมาถ่ายกับทีวีด้วยทำไมกูต้องบ่อยเขามาถ่ายตรงทีวีด้วยวะ นะไปดูตรงอื่นด้วยนะฮะไปไปไปดูตรงอื่นดีกว่า ไปแล้วนะทีวี อันนี้เขาก็จะมีว่าวด้วยฮะเป็นว่าวนกอินทรีนะฮะคิดถึงวัยเด็กอีกแล้วนะครับผมวัยเด็กที่ เคยชักว่าวชักว่าว ชักว่าวเนี่ยว่าวอย่างเงี้ยชักว่าวปัจจุบันก็ยังชักอยู่นะฮะ
ชักว่าวเป็นไหม
อ๋อทำไมจะไม่ได้ล่ะชักว่าวง่ายออก
เด็กๆก็ชักว่าวปัจจุบันก็ยังชักอยู่ อ่าคุณผู้ชมครับเขาจะมีอยู่สองโซนนะตรงนู้นน่ะฝั่งทางนู้นน่ะมันจะเป็นดอกไม้สีชมพูชมพูผมไม่แน่ใจว่าดอกอะไรนะครับฝั่งทางนี้นะก็จะเป็นทานตะวันนะครับเป็นทุ่งทานตะวันแบบเยอะมากนะฮะดูตอนนี้คือเหมือนแดดมันก็ยังไม่ขึ้นนะฮะปกติถ้าเกิดแดดขึ้นปุ๊บมันก็จะทานตะวัน คำว่าทานตะวันไม่ใช่ว่าดอกไม้มันแดกตะวันนะคำว่าทานตะวันคือมันทนทานต่อตะวันคือพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บมันก็เอาหน้าสู้ทานต่อตะวันอย่าไปเล่นมุกแบบว่าเออดอกไม้มันแดกตะวันเหรอฮะไม่เอาอย่าเล่นมุกบ้าๆอย่างนั้นไม่เอากูเนี่ยเล่นอะไรของกูอยู่เนี่ย อ่ะนะครับตอนนี้ก็คงชมบรรยากาศกันไปมากพอแล้วนะฮะก็ที่นี่ก็ไม่ใช่สวนที่ใหญ่อะไรมากมายนะก็เป็นสวนเล็กๆนะครับแต่ว่าก็เขาจะมีการจัดมุมอะไรต่างๆไว้ให้สำหรับถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะฮะตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งตรงนี้นะฮะก็ทำเป็นศาลงศาลานะฮะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าฮะเพราะว่า ผมมาแต่เช้าครับข้าวเช้ายังไม่ได้กินครับเดี๋ยวจะไปดูว่ามีอะไรกินบ้างนะฮะเหนือฟ้าฟาร์มเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือปลาร้ายังมีหนอน แล้วเหนือหนอนก็มีผีเสื้อ เหนือผีเสื้อมีอะไรอ่ะ มีอะไรมีคางคกเหรอ ผมนี่ก็จะเป็นส่วนของร้านอาหารนะครับนะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินดีกว่านะนี่ก็จะมีส้มตำนะฮะแล้วก็ มีต้มเลือดหมูฮะ ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะฮะเอาต้มเลือดหมูกับข้าวเปล่าแล้วกันครับ เอาเพิ่งจะตั้ง เอาส้มตำอ่าจานหนึ่งมีต้มมีตำอะไรบ้าง
ตำป่าตำทะเลตำปูปลาร้าจ้ะ
เอาตำทะเลครับแล้วก็อันนี้อะไรหมูทอดเนี่ย
ทอดจ้ะ
แล้วก็ข้าวเหนียว จ้ะ รอส้มตำแต่เช้าเลยรีวิวสักนิดนึงอันนี้ไม่ใช่รายการหาอะไรกินนะฮะ เราก็ต้องแบบว่าเออมาดูหน่อยว่าเออมีอะไรกินบ้างดูใกล้ๆดูใกล้ๆนี่นี่นี่ ตำทะเลกุ้งหอยปูปลาเต็มๆ อันนี้เนื้อทอด อืม ดีมากดีมากอร่อยอร่อย โอเคนะฮะก็กินข้าวกินปลาอิ่มเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวผมกลับแล้วนะฮะก็ถ้าเกิดทุกท่านนะครับมีโอกาสได้มาเหนือฟ้าฟาร์มนะครับผมนะมันจะเป็นจุดพักรถนะครับส่วนใหญ่เขาจะมาพักรถตรงนี้นะครับก็แวะมาได้นะครับเป็นจุดพักรถที่สวยฮะคือจัดว่าดีมากนะฮะมีห้องน้ำมีห้องท่ามีอาหารให้ท่านรับประทานแล้วก็ถ่ายรูปครับผมวิวดีมากนะฮะดอกไม้ดอกไม้สวยมากๆนะครับผมก็ เดี๋ยวกลับแล้วนะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับโอเคถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้าจะพาไปกินหรือพาไปเที่ยวนะครับก็ฝากติดตามนะครับผมนะสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนในจินตนาการของผมนะครับผมผ้าอนามัยลอรีเอ็นซับเย็น นะครับผม ไปกลับบ้าน